อยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดชาวดอยต้องลงทุนเท่าไหร่ กาแฟทุกเมล็ดของร้านกาแฟสดชาวดอยมาจากชนเผ่าพื้นเมืองทางภาคเหนือ และเคยอยู่ในยุคบูมที่สุดมีการเปิดถึง 800 สาขา ก่อนจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เน้นคุณภาพแทนจึงมีจำนวนสาขาน้อยลง ที่แน่ๆ ไม่มีค่าการตลาด ไม่เสียค่าแฟรนไชส์และไม่เสียค่ารายเดือนครับ เป็นเจ้าของร้านกาแฟสดชาวดอย ใช้งบลงทุนเท่าไหร่ ผมจะเล่าให้ฟัง ค่าใช้จ่ายโดยประมาณ ส่วนที่ 1 ชุดธุรกิจชาวดอย ส่วนที่ 2 ค่าก่อสร้างตกแต่งภายในขึ้นอยู่กับพื้นที่เริ่มต้นที่ 500,000 บาท ภายใต้พื้นที่ 25 ตารางเมตร ในกรณีที่มีโครงสร้างแล้ว ผู้ลงทุนต้องใช้ผู้รับเหมาส่วนกลางเท่านั้นครับ เซต A ชุดชาวดอยคอฟฟี่ ลงทุน 433,000 บาท เซต B ชุดชาวดอยคอฟฟี่แอนด์บับเบิลทีลงทุน 450,000 บาท และชุด C ชุดชาวดอยดริปบาร์ที่เพิ่มเติมจากเซต A และ B จำนวนเงิน 50,000 บาท โดยต้องซื้อเซต A และ B ก่อนถึงจะซื้อเซต C ได้ครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าร้านกาแฟสดชาวดอยและ 94 Coffee ทั้ง 2 แบรนด์อยู่ในเครืออโรมากรุ๊ปครับ